เหล่า Outcast ทั้งหลายจงฟัง โรงเรียน NEVERMORE ACADEMY Thailand Campus ได้เปิดรั้วโรงเรียนแล้ว ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนที่ไม่เคยยอมจำนนต่อความธรรมดา บานประตูที่ไม่ได้เปิดให้ใครก็ได้ มาร่วมกันไขปริศนาและทำกิจกรรมได้ที่โรงเรียนแห่งนี้ ก่อนจะเป็นนักเรียน Nevermore ได้ก็ต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อน บอกแล้วว่าพร้อมละที่จะเป็นนักเรียนของ Nevermore และแน่นอนว่าภารกิจต่อไปเราก็ต้องไปที่ห้องถ่ายรูปบัตรนักเรียนเซ็นชื่อนิดหน่อยฉันก็ได้รูปบัตรนักเรียนเลิศๆละหรือเธออยากจะแต่งตัวทำผมสวมรอยเป็นอีนิดกิจกรรมทำเล็บที่เธอสามารถเลือกได้ว่าเธอจะเป็นอีนิดหรือจะเป็นเวนเดย์และแน่นอนว่าฉันเลือก และแน่นอนในงานนี้เธอจะได้เข้าไปถ่ายรูปในห้องที่เหมือนหลุดเข้าไปในซีรีส์และยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องอีนิดและเวนส์เดย์เป็น 2 ห้องที่บรรยากาศต่างกันสุดขั้วสามารถมาแชะรูปได้ทำภารกิจลับครบแล้วก็อย่าลืมมาแลกของตรงนี้ ขอเชิญเหล่า outcast ทั้งหลายมาพบกันที่โรงเรียน Nevermore สถานที่นัดพบของผู้ไม่ธรรมดา งานนี้เข้าฟรีอยู่ที่ว่าคุณจะกล้าหรือไม่แล้วมาเจอกันที่ NEVERMORE ACADEMY Thailand Campus.